หนึ่ง สอง สาม คือมันหลงอยู่นี่ผู้เดียวบัดนี้เนี่ย โอ้เล่นอยู่กับเอื้อย โอ้มาให้เอื้อยย่องว่าซั่นเถาะ โอ้ยเนาะสูพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มาให้เอื้อยย่อง เอื้อยถูกโยงเสือกไว้พร้อมมึนหยาบคักพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเรือนใหม่ให้ซุมเด็กน้อยเนาะเพหมด มันกระโดดใส่ ไม้หนาๆก็ล้มทับน้อง เลยต้องได้ย้ายน้องกลับไปไว้หม้องเก่า ไปปรับปรุงหม้องอยู่ให้มันใหม่เอา โอ้ยมึนหยาบคักเอื้อยเด้นี่ เอื้อยเด้นี่ ลูกแม่ยิงเด้เนี่ยบ่แม่นลูกผู้ชาย นี่ขนาดลูกแม่ยิงเด้เนี่ย มันยังมึนหยาบขนาดนี้ค่ะมันเป็นตัวผู้เป็นผู้ชายมันสิขนาดใดพี่น้อง คิดมาเอากันเถาะ หมดคำเว้าหมดคำว่ายังวะ มึงมันสิเฮ็ดหยังกับน้องมันเป็นหยัง พาน้องไปกินนมหน่อยไปเร็ว พาน้องไปกินนมแม่เร็ว เร็ว พี่ติ่งเอาน้องไปกินนมแม่เร็วเข้าคุณน่ะมึงมันยองน้องมันดู มักเลียก้นเลียดากให้น้องนี่เลียอีปิให้น้องนี่มักถูกใจปานหยัง เลียทำความสะอาดพี่น้องกระตุ้นการขับถ่าย บ่แม่นเป็นแนวนาลามกอนาจารเดะ อย่าสิไปคิดว่ามันเป็นแนวลามกอนาจารมันเป็นการกระตุ้นการขับถ่าย เป็นการเลียทำความสะอาดด้วยความรักความเอ็นดู ที่แมวผู้ใหญ่มีต่อแมวผู้น้อย แบบว่า แม่เฮ็ดให้ลูกพ่อเฮ็ดให้ลูกจั่งซี้นะ อืมบ่แม่นแนวลามกอนาจารเด้อพี่น้อง มาทางนี้ก็มาถูกทางนี้ยอกต่อ ไปไสบัดทีนี้ มุดเข้าใต้ตู้ <laughs> ว่าแล้วตั่ว มุดเข้าใต้ตู้ หือ ออกมาลูกออกมาเร็ว ไปหาแม่ไป เอาเอาน้องออกมาเร็วเข้าเอาน้องออกมาเร็ว ดึงน้องออกมาเร็วเข้า พี่ติ่งดึงน้องออกมา เอาน้องออกมาเร็ว อย่าให้น้องเข้าไป เอาน้องออกมา เร็ว ดึงน้องออกมาเร็วเข้า อย่าให้น้องเข้าไปข้างใน เร็วเข้าลูก ดึงน้องออกมาเร็ว ดึงน้องออกมาเร็ว อย่าให้น้องเข้าไปข้างใน เร็วเข้า บังกล้องมิด ฉลาดคือหยังนี่มัน มีการถอดเสือกได้เองพ้อง ถอดเสือกได้เองพี่น้องเอ้ย ความฉลาดของมันส่ำใด ดึงน้องออกมาเร็ว น้องเข้าไปอยู่ใต้ตู้แล้วน่ะ เร็วดึงน้องออกมาเร็ว เร็วดึงน้องออกมา พอลลี่มาเอาลูกไปเร็ว เร็วเข้า มาเอาลูกไป มาเร็วๆเข้า มาเอาลูกไปเร็ว มาเอาลูกไปกินนมเร็ว เร็วๆเข้าลูก ไปไปหาแม่เร็ว มันเล่นหางเอื่อยอยู่นี่ มาเร็ว มาเอาลูกไปเร็ว รอแม่มารับ แม่ทำอะไรอยู่นะ ทำไมมาช้าจังเลย แม่แวะเติมพลังอยู่ เดินมาเจอกล่องข้าวกล่องน้ำกินก่อนเลย ลูกเอาไว้ที่หลัง ลูกมันก็รอไปสิ รอให้แม่มันมารับไป คุณแม่ ยามใดเจ้าสิมาฮับเอาข่อยไปกินนม <laughs> เนี่ยเห็นไหม มันอยู่ใกล้กันแค่เนี้ย โอ้ยหมดคำสิว่าพี่น้องเอ้ย